หน่วยที่ 12 การประมาณราคาค่าบริการ องค์ประกอบการประมาณราคาค่าบริการ การประมาณราคาค่าบริการตามระบบบริษัทหรือศูนย์บริการโดยทั่วไป จะมีวิธีการคิดที่ใกล้เคียงกัน ซึ่งการประมาณราคาจะมีองค์ประกอบในการคิด 3 ส่วน คือ 1. ค่าแรงงาน ค่าแรงงานหมายถึง ค่าแรงในการทำงานของช่างมาตรฐานต่อชั่วโมง รวมกับจำนวนชั่วโมงการปฏิบัติงานของช่าง ตั้งแต่เริ่มปฏิบัติงานจนกระทั่งงานเสร็จเรียบร้อย หรือชั่วโมงการทำงานมาตรฐาน ชั่วโมงการทำงานมาตรฐาน หมายถึง จำนวนชั่วโมงการปฏิบัติงานของช่าง ตั้งแต่เริ่มปฏิบัติงานจนกระทั่งงานเสร็จเรียบร้อย โดยเวลาในการปฏิบัติงานนั้นได้ถูกกำหนดขึ้นจากเวลาการทำงานจริงของช่างมาตรฐาน ซึ่งทำงานในลักษณะปกติ รายละเอียดการกำหนดเวลาในการปฏิบัติงาน จะกำหนดเวลาไว้เป็นตัวเลขทศนิยม หรือ1ส่วน10ชั่วโมง เช่น 0.1 ชั่วโมง เท่ากับ 6 นาที 0.5 ชั่วโมง เท่ากับ 30 นาที และ 1.0 ชั่วโมง เท่ากับ 1 ชั่วโมง ค่าแรงในการทำงานของช่างมาตรฐานต่อชั่วโมง คือค่าแรงที่คิดคำนวณจากรายจ่ายของบริษัททั้งหมด แล้วคิดมาเป็นรายจ่ายต่อชั่วโมงแรงงานที่ช่างทั้งหมดทำได้ ต้นทุนของบริษัทต่อชั่วโมง เท่ากับรายจ่ายของบริษัททั้งหมดในเวลา 1 ปีต่อชั่วโมงการทำงานของช่างทั้งหมดในเวลา 1 ปี รายจ่ายของบริษัท หมายถึง เงินเดือนช่างและพนักงาน ค่าเช่า ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าเสื่อมราคา และภาษี ชั่วโมงการทำงานทั้งหมด หมายถึง ชั่วโมงแรงงานที่ช่างทั้งหมดสามารถทำได้ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับช่างปฏิบัติงาน เช่น ช่าง 1 คนปฏิบัติงาน 1 วัน ขายแรงงานลูกค้าได้ 8 ชั่วโมง ช่าง 10 คน ปฏิบัติงาน 1 วัน ขายแรงงานให้ลูกค้าได้ 80 ชั่วโมง และช่าง 10 คน ปฏิบัติงาน 200 วัน ขายแรงงานให้ลูกค้าได้ 16,000 ชั่วโมง 2. ค่าอะไหล่ ค่าอะไหล่ หมายถึง ค่าอะไหล่ที่บริษัทหรือศูนย์บริการได้ซื้อมาเปลี่ยนให้ลูกค้า โดยมีการคิดค่าขนส่งและใช้จ่ายอื่นๆรวมกัน ตารางแสดงตัวอย่างราคาอะไหล่ของชิ้นส่วนรถจักรยานยนต์ Honda Night 125 เพื่อการคำนวณ 3. กำไร กำไร หมายถึง ส่วนที่คิดเพิ่มจากราคางานที่คิดไว้แล้ว โดยทั่วไปกำไรจะคิดเพิ่มจากราคางานอีกประมาณ 10 ถึง 25% 4. ราคางาน ราคางานหมายถึง ราคาต้นทุนที่คิดจากค่าแรงงานบวกกับค่าอะไหล่ หรือค่าแรงงานบวกค่าอะไหล่นั่นเอง การประมาณราคาค่าบริการ การประมาณราคาค่าบริการก็เพื่อแจ้งให้ลูกค้าทราบ โดยทั่วไปจะคิดจากราคางานบวกกับกำไร ซึ่งมีรายละเอียดดังนี้ สูตรการประมาณราคาค่าบริการได้จากสูตร ประมาณราคาค่าบริการเพื่อแจ้งลูกค้า เท่ากับ ราคางานบวกกำไร